พระเจ้าอวยพรครับขอบพระคุณมากที่มาฟังคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะตรัสหลายสิ่งที่เป็นพระพรและเป็นประโยชน์แก่พี่น้องนะครับเชิญฟังคำสอนดีๆนะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับและพระเจ้าอยากเห็นพี่น้องสูงขึ้นสูงขึ้นในทางของพระองค์ขอบพระคุณมากครับพบกันในคำสอนครับ พระเจ้าอวยพรครับวันนี้เราจะมาเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับเพื่อเสริมสร้างความเชื่อและความเข้าใจในการดำเนินชีวิตคริสเตียนและเดินกับพระเจ้านะครับในคำสอนตอนนี้นั้นผมอยากจะพูดถึงชีวิตที่เปิดกว้างชีวิตที่มี มากมายในชีวิตของเรานะครับภาษาอังกฤษบอกว่า a wide open spacious life ชีวิต ที่เปิดกว้างมีสิ่งดีมากมายในชีวิต และไม่ใช่ชีวิตที่แคบๆนะครับผมจะอ่านจากหนังสือ2โครินธ์บทที่6ข้อ11ถึง13ก่อนเราจะอ่านพระคัมภีร์เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ลูกเชื่อว่า พระองค์รัก ลูกของพระองค์มากที่กำลังฟังคำสอนนี้ ฟังพระวจนะขอพระองค์เจ้าตรัสกับเขาโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอการเจิมของพระองค์ไปแตะเขาไปอยู่กับเขาไปพูดกับหูของเขาเปิดหัวใจของเขาขอการทรงสถิตของพระองค์อยู่กับพี่น้องขณะนี้ การทรงสถิตที่หนาแน่นในพระนามพระเยซูเอเมน อยากจะอ่าน2โครินธ์บทที่6ข้อ11ถึง13ในภาษาไทยก่อนและเดี๋ยวผมจะอ่านจากภาษาอังกฤษจาก The Message Translation นะครับ2โครินธ์บทที่6ข้อ11ถึง13บอกว่าชาวโครินธ์เอ๋ยเราพูดกับท่านทั้งหลายอย่างไม่ปิดบังเลย และใจของเราก็เปิดกว้างต่อพวกท่าน เราไม่ได้ปิดใจต่อพวกท่านแต่ความรู้สึกของพวกท่านต่างหากที่เป็นฝ่ายปิด ก็คือแคบมากปิดแคบ ขอท่านตอบสนองเราในแบบเดียวกันข้าพเจ้าพูดกับพวกท่านเหมือนกับพูดกับลูกๆคือขอพวกท่านจงเปิดใจให้กว้าง พระเจ้าอยากให้เรามีชีวิตมีหัวใจที่เปิดกว้างที่จะสามารถรับสิ่งต่างๆจากพระเจ้ามากขึ้นและสามารถไปเป็นพระพรแก่คนอื่นมากขึ้นเมื่อวันก่อนนี้ผมคุยกับพี่น้อง หนุ่มสาวในโบสถ์ผมซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นคน เวียดนามบ้างเป็นคนญี่ปุ่นบ้างญี่ปุ่นอเมริกันเป็นคน อเมริกันหรือคนผิวดำบ้างผมบอกเขาบอกว่าชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่เราจะรับความดีจากพระเจ้าและทำดีกับคนอื่นเราทำดีโดยอธิษฐานเพื่อคนอื่นรักคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นให้คนอื่นนะครับหนุนใจคนอื่นเป็นพระพรกับคนอื่นเราจะไม่ทำการชั่ว เราเปิดชีวิตของเราให้กว้างรับสิ่งดีจากพระเจ้ามากๆเพื่อเราจะไปเป็นพระพรมีความเชื่อมากๆจะได้อธิษฐานเพื่อคนอื่นได้มากๆมีความรักมากๆมีการเจิมสูงๆมีฤทธิ์เดชมากๆมีความเข้าใจมีสติปัญญามีความเติบโตฝ่ายวิญญาณมากๆเพื่อเราจะได้ไม่ใช่เป็นพระพรแก่ตัวเราเท่านั้นแต่เป็นพระพรแก่คู่ครองของเราลูกของเราหลานของเราคนในคริสตจักรของเราและเพื่อนบ้านของเราและประเทศชาติของเรานะครับผมจะอ่านในหนังสือ2โครินธ์บทที่6ข้อ11 13จากภาษาอังกฤษจาก The Message Translation นะครับ และจะแปลทีละประโยคให้ฟัง Dear dear Corinthians, I cannot tell you how much I long for you to enter this wide open spacious life we did not fence you in. แปลเป็นภาษาไทยบอกว่า พี่น้องชาวโครินธ์ที่รักทั้งหลายเอ๋ยพี่น้องคริสเตียนชาวไทยชาว Lao และชนชาวเผ่าเอ๋ย ข้าพเจ้าไม่สามารถบอกพี่น้องได้อย่างเต็มที่ได้ว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนามากเพียงไรที่พี่น้องจะเข้าไปสู่ชีวิตที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเราไม่ได้เอารั้วมาล้อมรอบชีวิตของพี่น้องไว้ พูดต่อ The smallness you feel comes from within you. อาจารย์เปาโลบอกว่า ชีวิตที่เล็กน้อยของ ท่านนั้น ไม่ได้มาจากเราไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่ว่า มาจากหัวใจ ที่เล็กน้อยที่อยู่ภายในตัวของท่าน Your lives are not small, but you're living them in a small way. ชีวิตของท่านที่พระเจ้าเตรียมให้แก่ท่านนั้นไม่ใช่ชีวิตเล็กๆแต่ท่านเองตัดสินใจ ที่จะดำเนินชีวิตของท่านแบบเล็กๆ I am speaking as plainly as I can and with great affection. Open up your life. Live openly and expansively. ข้าพเจ้าอยากจะพูดกับท่านอย่างตรงไปตรงมาง่ายๆ ด้วยความรักว่าจงเปิด หัวใจเปิดวิญญาณเปิดชีวิตของท่านให้กว้างใหญ่ไพศาลขึ้น ดำเนินชีวิตที่เปิดออกเป็นพระพรกับคนอื่นและชีวิตที่กว้างใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้าพี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้ ได้บอกเราถึง น้ำพระทัยของพระเจ้า ว่าพระองค์อยากให้เรามีหัวใจ และมีชีวิตที่เปิดกว้าง และเพื่อพระองค์จะสามารถเทสิ่งดีๆเทความรักความเชื่อพระพรความโปรดปรานเทพระคุณสติปัญญาฤทธิเดชเข้ามาในหัวใจและในชีวิตของเราได้มากขึ้นเพราะเราเปิดออกกว้างขึ้นและเรายังมีที่มากมายเหลือเฟือที่จะเป็นพระพรแก่คนมากมายเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ถึงแม้ว่าพระเจ้า มีพระประสงค์และมีแผนการ และเตรียมชีวิตที่ใหญ่ให้แก่เราแล้วเรียบร้อย แต่หลายครั้งพวกเราหลายคน ดำเนินชีวิตที่เล็กๆที่แคบๆและเรามีความคิดแบบ แคบๆเล็กๆแบบจำกัด ไม่ขยายออกไปในระดับของสวรรค์และระดับของพระวจนะของพระเจ้า ง่ายมากในความเป็นมนุษย์ของเราที่เราดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่ตาเรามองเห็น และด้วยเนื้อหนังของเรา นิสัยบาปของเรานั้น เราจะ มีชีวิตแบบที่ว่าหัวใจบอกว่าเราไปติดอยู่เหมือนกับรถไปติดในหลุมโคลนไม่สามารถเคลื่อนไปได้ เราอาจจะท้อใจชีวิตฉันมันอยู่แค่นี้ ฉันจะจนไปเรื่อยๆป่วยไปเรื่อยๆไม่เกิดผลไปเรื่อยๆชีวิตฉันจะไม่แข็งแรงไปเรื่อยๆมันเหมือนกับเป็นรถที่ติดใน หลุมโคลน และเราก็เอาตาเราไปมองแต่แรงกดดันและปัญหาในชีวิต แล้วเราก็คิดว่าเราคงไม่ไปไหนไอ้แรงกดดันเหล่านี้มันกดเราลงกดเราลงทำให้เราไม่สามารถขึ้นสูงหรือขยายออกไปได้ เราไม่มองไปที่พระเจ้า และเราก็เลยไม่คาดหวังอะไรเลยว่าชีวิตเราจะดีขึ้น เราก็ไม่ได้ใช้ความเชื่อเพราะเราเอาตาเราไปมองที่หลุมโคลนนั้นไปมองที่ปัญหาและแรงกดดันในชีวิต และเราก็คิดว่าชีวิตของฉันคงจะเป็นอย่างเงี้ยตามกรรมของฉันในอดีตและก็จะไม่ไปไหนมากกว่านี้ แต่ความคิดนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับ แผนการที่พระเจ้ามีสำหรับพวกเราทั้งหลายนั้น ความคิดแบบนั้นเป็นความคิดที่เล็กมากพระเจ้าอยากให้เราขยายความคิดออกไป ในหนังสือสุภาษิตบทที่23ข้อ7ในภาษาอังกฤษบอกว่า for as he thinks in his heart so is he พระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์คนไหนคิดอย่างไร มันก็จะเกิดอย่างนั้นเขาก็จะเป็นคนประเภทนั้น ในภาษาอังกฤษสุภาษิตบทที่23ข้อ7นั้นแปลออกมาเป็นภาษาไทยบอกว่าเพราะเขาคอยนับอยู่ในใจเขาพูดกับเจ้าว่าที่จริงแล้ว คำแปลนี้ไม่ตรงทีเดียวนะครับต้องแปลอย่างนี้นะครับ มนุษย์คนไหนเขาคนนั้นคิดอย่างไรในใจเขาก็จะเป็นคนประเภทนั้นแสดงว่าอะไรครับชีวิตของเรานั้นถูกควบคุมด้วยความคิด ด้วย โลกทัศน์ของเราด้วยแรงจูงใจและท่าทีของเราในใจ นี่เป็นเหตุผลที่อาจารย์เปาโลเขียนไปเตือนพี่น้องที่โครินธ์บอกว่าระวังให้ดีๆนะมารซาตานมันโจมตี ป้อมปราการในชีวิตของเจ้าป้อมปราการคืออะไรครับคือความคิดท่าทีหัวใจของเราหนังสือ2โครินธ์บทที่10ข้อ4ถึง5บอกว่าเพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์ แต่เป็นแบบฤทธานุภาพจากพระเจ้า ที่จะทำลายป้อมปราการได้คือทำลายเหตุผลปลอมทั้งหลายมารซาตานมันจะเอาเหตุผลปลอมความคิดแง่ลบความคิดเล็กๆความคิดที่สงสัยความคิดแบบ เนื้อหนังเข้ามาในป้อมปราการในความคิดของเราและเราคิดแบบพ่ายแพ้คิดแบบท้อใจ เศร้าใจ ระทมใจ คิดแบบโกรธคิดแบบขมขื่นใจคิดแบบ ชีวิตฉัน ไอ้หวังตายแน่ฉันไม่ไปไหนฉันตายแน่ๆฉันจะไม่หายป่วยไม่มีการอัศจรรย์ในชีวิตของฉันพระเจ้าช่วยอะไรฉันไม่ได้ มันจะ โจมตีความคิดของเรา และเมื่อเราเย่อหยิ่งจองหอง เราก็ไปฟังมันเราก็คิดว่าเราจะต้องช่วยตัวเองพระเจ้าช่วยเราไม่ได้เพราะเราต้องใช้ความสามารถของตนเองข้อ5พูดต่อไปและความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์วิธีที่เราจะต่อสู้กับมารได้ก็คือเราต้องอ่านพระคัมภีร์เราต้องให้พระวจนะที่มาจากพระคริสต์เข้าไปในความคิดเข้าไปในหัวใจของเราเราต้องยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาสอนเราพูดกับเราเตือนเรา เราทอมใจลงอย่าเย่อหยิ่งจองหองยอมฟังคำสอนที่มาจากพระคัมภีร์และให้พระวจนะของพระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดเรายอมจำนนต่อพระวจนะของพระเจ้านี่เป็นเหตุผลที่ผมอ่านพระคัมภีร์ทุกวันเมื่อเช้านี้ผมตื่นขึ้นมาตอน 7 โมงเช้าผมก็มาอ่านพระคัมภีร์กับอาจารย์ดาคนละบทแล้วก็คุยกันว่าพระคัมภีร์สอนว่าอะไร เรา ฟังคำเทศนานี่เป็นเหตุผลที่ผมทำคำเทศนาออกมาเยอะมาก เพื่อพี่น้องจะไม่ไปเสียเวลาไปฟังข่าวร้ายเรื่องโควิด -19 ข่าวการเมืองข่าวคนทะเลาะกันตีกันยิงกันทุบกันให้ตายผมไม่เสียเวลาแล้วครับกับข่าวร้ายเหล่านั้นผมขอพระวจนะเข้ามา ล้างความคิดของผมให้ผมคิดแบบใหญ่ๆคิดแบบมีความเชื่อคิดแบบชัยชนะคิดแบบสวรรค์และเชื่อฟังพระคริสต์เพราะผมอยากจะมีชีวิตที่กว้างใหญ่ไพศาลที่พระเจ้าจะเทสิ่งต่างๆลงมาในชีวิตของผมได้และเป็นพระพรแก่คนอื่นผมอยากเป็นคนที่มีความเชื่อมากๆเพื่อผมอธิษฐานเพื่อคนเจ็บป่วยเขาจะหายโรคผมไม่อยากเป็นคนที่มีแต่ความสงสัยความคิดแบบพ่ายแพ้ ในหนังสือกันดารวิถีบทที่13พระคัมภีร์พูดถึงชาวยิวในยุคนั้นชาวอิสราเอลหรือชาวฮีบรูในยุคนั้นเขาออกมาจากประเทศอียิปต์จากความเป็นทาสพระเจ้าเตรียมดินแดนพันธสัญญา ดินแดนคานาอันให้กับพวกเขา และโมเสสก็ส่ง พวกผู้สอดแนมเข้าไป อยู่ที่นั่น40วันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขากลับมามีคนสองกลุ่ม ที่เข้าไป คนกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่คิดแบบเล็กๆคิดแบบแคบๆและคิดแบบพ่ายแพ้ มีความเชื่อน้อยมากมีความสงสัยมากแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งคือโยชูวากับคาเล็บนั้นเป็นคนที่คิดแบบกว้างฉันจะเข้าไปอยู่ในดินแดนที่ใหญ่ฉันจะมีชัยชนะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้ากำแพงเมืองเยริโคจะพังลงยักษ์ในเมืองนั้นจะถูกทำลายเพราะเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กว่ายักษ์เหล่านั้นและดินแดนและคนในเมืองนั้นดูสิครับกันดารวิถีบทที่13ข้อ25ถึง33บอกว่าอย่างไรเมื่อผ่านไป40วันเขาทั้งหลายก็กลับจากการสอดแนมแผ่นดินนั้นเขากลับมายัง โมเสสอาโรนและชุมชน อิสราเอลในถิ่นทุรกันดารปารานที่คาเดช พวกเขากลับมารายงานต่อท่านทั้งสองและชุมชนทั้งหมด ทั้งให้ดูผลไม้ของแผ่นดินนั้น เขาทั้งหลายเล่าให้โมเสสฟังว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายไปถึงแผ่นดินที่ ซึ่งท่านส่งเราไปนั้น ที่นั่นมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์จริงๆนี่เป็นผลไม้ของแผ่นดินนั้นคือผลไม้มันใหญ่มากนะครับต้องมีผู้ชายสองคนแบกใส่คานมามันใหญ่มากๆไม่ใช่เล็กๆแต่ว่าคนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นแต่ว่าสังเกตคำว่าแต่ไหมครับ เวลาเราไม่มีความเชื่อนะครับเรามักจะใช้คำว่าแต่ว่าคนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นมีกำลังมากเมืองของพวกเขาก็มีกำแพงป้องกันและใหญ่โตมาก นอกจากนั้น เรายังเห็นลูกหลานคนอานักที่นั่นด้วยก็คือเป็นพวกยักษ์นั่นเองลูกหลานของอานักก็คือยักษ์ที่นั่น คนอามาเลกอาศัยอยู่ในดินแดนทางทิศใต้คนฮิตไทคนเยบูสคนอาโมไรต์อยู่บนภูเขาคนคานาอันอาศัยอยู่ที่ริมทะเลและตามฝั่งแม่น้ำจอร์แดนแต่คาเล็บเถียงแล้วตอนนี้บอกไม่ใช่คาเล็บได้ให้ประชาชนเงียบต่อหน้าโมเสสแล้วกล่าวว่าให้เราขึ้นไปทันทีและยึดแผ่นดินนั้นเพราะเราจะชนะแน่นอนโอ้ผมชอบจิตใจงี้มากเลยเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เราจะชนะโรคภัยไข้เจ็บนี้อย่างแน่นอนเราจะชนะปัญหา เศรษฐกิจปัญหาธุรกิจของเราเราจะชนะปัญหาการรับใช้เราจะชนะปัญหาการแต่งงานหรือชีวิตคู่ครองของเราการเลี้ยงลูกของเรา สุขภาพของเราเราจะชนะไอ้ยักษ์ใหญ่ตัวนั้นที่พยายามจะมาทำร้ายเราการเงินของเราหนี้สินของเรา ข้อ31แต่คนทั้งหลายที่เข้าไปสอดแนมด้วยกล่าวว่าเราไม่สามารถเข้าไปและชนะคนเหล่านั้นได้ว่าพูดแบบพ่ายแพ้จริงๆแล้วเราไม่สามารถพี่น้องไม่ใช่ความสามารถของเราครับเรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระองค์จะช่วยเราไม่ใช่ความสามารถของตัวเองเพราะพวกเขามีกำลังมากกว่าเราพวกเขายังกล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่ได้ไปสอดแนมมาโดยเล่าให้คนอิสราเอลฟังว่าแผ่นดินที่เราไปสอดแนมดูมาตลอดแล้วนั้นเป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้นก็คือมียักษ์ใหญ่กินคนที่นั่นชาวเมืองทั้งหมดที่เราเห็นล้วนเป็นคนรูปร่างใหญ่โต ที่นั่นเราเห็นคน เนฟิลคนอานาคนั้นมาจากคนเนฟิลในสายตาของเราเองสายตาของเราพี่น้องเห็นตัวเองเป็นยังไงครับเราเป็นเหมือนตั๊กแตนตัวเล็กๆและเราก็เป็นเช่นนั้นในสายตาของพวกยักษ์เหล่านั้นก็คือพวกเขาพี่น้องครับ ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ชัดเจนมากว่า ถ้าเรามีหัวใจเล็กๆถ้าเรามีหัวใจแบบแคบพระเจ้าไม่สามารถใส่ความเชื่อเข้ามามากขึ้น เพราะเราอยากจะมีชีวิตแบบแคบๆมีชีวิตแบบเล็กๆแต่พระเจ้าอยากสอนพี่น้องในคำสอนนี้ว่าให้เราขยายหัวใจของเราออกไป ขอพระเจ้าประทานความเชื่อมากขึ้นความรักความเมตตาสติปัญญาการเจิมฤทธิเดช พระคุณความโปรดปรานมากขึ้นให้เรามีความคิดให้มีสายตาฝ่ายวิญญาณที่มองตัวเราเองว่าเราจะใหญ่เราจะเป็นพระพรในคนมากมายเราจะทำการดีคนมากมายจะมาเชื่อพระเจ้าเราจะเป็นผู้ที่มีพระพรเป็นพระพรแก่คริสตจักรของเราแก่ประเทศไทยเราจะสามารถช่วยคนนานาชาติมาเชื่อพระเจ้าได้พระเจ้าจะปลดหนี้เราเราจะมีเงินทองเหลือเฟือเหลือใช้เราจะมีสุขภาพแข็งแรงแม้ตอนนี้อายุมากขึ้นเข่าเราจะแข็งแรงเราจะตาแข็งแรงเราต้องคิดแบบกว้างขวางชีวิตที่กว้างขวางชีวิตที่มีที่มากมายใหญ่ๆเพื่อเราจะสามารถเข้าไปในดินแดนพันธสัญญาของพระเจ้าได้ พี่น้องครับอยากจะหนุนใจเมื่อพี่น้องฟังคำสอนและอ่านพระคัมภีร์และกระตุ้นพระวิญญาณอยู่ในตัวของพี่น้องเมื่อพี่น้องเข้าไปในที่ประชุมนมัสการพระเจ้าให้พี่น้องกระตุ้นนะครับเหมือนกับเวลาเรามีไฟเป็นเปลวไฟเล็กๆเราทำไงครับเราใส่ไม้เข้าไป ให้ไฟมันแรงขึ้นเรา เอาพัดมาพัดออกซิเจนเข้าไปให้ไฟมันแรงขึ้นเราต้องกระตุ้นพัดไฟในหัวใจของเราให้มีความเชื่อมากขึ้นให้มีของประทานเยอะขึ้นสูงขึ้นใหญ่ขึ้นแรงขึ้น ความรักของเราที่มีต่อพระเจ้าความเชื่อของเราที่มีต่อพระวจนะและต่อพระเจ้าจะแรงขึ้นใหญ่ขึ้นผมเป็นคนประเภทนี้นะครับทุกวันเลยเวลาผมอ่านพระคัมภีร์เวลาผมอธิษฐานผมจะ พูดกับตัวเองแล้วก็ขอพระเจ้าเพิ่มความเชื่อให้ผมผมจะสามารถเคลื่อนภูเขาได้ผมจะสามารถ ที่จะสั่งภูเขาออกไปได้ผมขอความเชื่อมากๆผมจะไม่หยุด ที่จะเดินไปข้างหน้าไปในสิ่งที่สูงขึ้นใหญ่ขึ้นที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับผม ผมรู้ว่าเราทั้งหลาย วันที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา ตอนจบของละครเรื่องนี้ยังมาไม่ถึงสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานั้นมันมาในวันหน้าแต่เราอย่าเลิกลาไปซะก่อนเราอย่าท้อถอยพ่ายแพ้และมีความคิดเล็กๆเรามุ่งต่อไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าเตรียมให้แก่เราในชีวิตดีไหมครับ พระเจ้าได้ทรงเตรียมดินแดนพันธสัญญาไว้ให้แก่เราดินแดนนั้นก็คือชีวิตที่กว้างใหญ่ไพศาล ชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพรชีวิตที่เต็มไปด้วยสุขภาพที่ดีพระคุณ การเจิม ฤทธิเดชความเชื่อและพระพรมากมายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นชีวิตของเราที่ใหญ่ขึ้นมากที่จะเป็นพระพรแก่คนมากมายในโลกนี้มันเริ่มที่ไหนครับเริ่มที่ความคิดและจิตใจของเราว่าเราอยากเป็นอย่างไรพระเจ้ามีเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วแต่เราจะไปถึงหรือเปล่าอยู่ที่หัวใจของเราความเชื่อของเรานั้นจะทำให้พระเจ้าเคลื่อนพระหัตถ์ของพระองค์และผลักเราไปสูงขึ้นด้วยพระคุณด้วยความโปรดปรานและฤทธิเดชของพระองค์ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนตอนนี้ในชีวิต ของท่านตอนนี้ท่านอาจจะอยู่ระดับนี้อย่าติดอยู่ที่นั่น อย่าอยู่ที่นั่นไปตลอด ท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็พอแล้วตอนนี้อย่านะครับพระเจ้าอยากอวยพรท่านให้สูงขึ้นกว่าเดิม พระเจ้าอยากจะเจิมท่านให้มีการเจิมมากกว่าเดิมพระเจ้าอยากจะใช้ชีวิตของท่านให้สูงกว่าเดิมเป็นพระพรกับคนมากขึ้นกว่าเดิม อย่าอยู่ที่นั่นสูงขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปสู่บนภูเขาของพระเจ้าในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น ที่ที่เราอยู่ตอนนี้เล็กไปสำหรับพระองค์พระองค์มีที่ที่ใหญ่กว่าเตรียมไว้ให้กับเรา พระองค์มีขอบฟ้าข้างหน้าที่เราวิ่งไปในขอบฟ้าที่ใหญ่กว่า เราเข้าไปเหมือนกับ โยชูวากับคาเล็บดีไหมครับเข้าไปในดินแดนนั้นด้วยความเชื่อพระเจ้าได้เตรียม ความสามารถพิเศษให้กับเราสูงขึ้นการเจิมสูงขึ้นของประทานฝ่ายพระวิญญาณสูงขึ้นและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตพระองค์จะพาคนเข้ามาในชีวิตของเราพระเจ้าจะเปิดประตูเข้าไปให้เราเข้าไปในสิ่งที่สูงขึ้นยิ่งใหญ่มากขึ้นจงวางใจในพระเจ้าสุภาษิตบทที่4ข้อ23บอกว่าจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจผมอยากจะหนุนใจ สิ่งที่สำคัญก็คือใจของท่านใจของท่านจะกำหนดอนาคตเพราะทุกสิ่งที่ท่านทำผลออกมาจากชีวิตของท่านคือมาที่ใจใจท่านมีความเชื่อมากไหมท่านเปิดใจให้ใหญ่ให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของท่านได้ไหมท่านเชื่อไหมว่าพระเจ้ามีสิ่งดีเตรียมให้กับท่านในอนาคต รักษาระวังใจของท่านเลี้ยงดูใจของท่านด้วยพระวจนะ ให้ไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเผาผลาญแกลบออกไปจากใจของท่านและเติม สิ่งดีเข้ามาในใจของท่าน และชีวิตของท่านจะขยายและใจของท่านกว้างขวางเต็มไปด้วยความเชื่อเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยพระคุณและความโปรดปรานของพระเจ้าแมทธิวบทที่17 14-20 พระเยซูสอนเราบอกว่าให้เราระวังใจว่าเราเป็นคนแห่งความเชื่อดีไหมครับเมื่อพระเยซูกับพวกสาวกเสด็จมาถึงฝูงชนแล้วมีชายคนหนึ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลงทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเมตตา ลูกของข้าพระองค์เถิดเพราะเขาเป็นโรคลมบ้าหมูเป็นโรคชักนั่นเอง มีความทุกข์ทรมานมากเคยตกไฟตกน้ำบ่อยๆดูแล้วเด็กคนนี้ไม่มีความหวังเลย เป็นโรคชักเพราะผีเข้าข้าพระองค์พาเขามาหาพวกสาวกของข้าพระองค์แต่สาวกรักษาเขาไม่ได้ พระเยซูตรัสตอบว่าโอ้นี่เป็นยุคที่ขาดความเชื่อและวิปลาสเราจะต้องอดกลั้นกับพวกท่านนานเพียงไรเห็นไหมครับพระเจ้าพระเยซูเห็นความสำคัญของความเชื่อมากเลยนะครับว่าเราต้องมีความเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่าพระเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างได้จงพาเด็กคนนั้นมาหาเราที่นี่เถิดพระเยซูจึงตรัสสำทับผีนั้น มันก็ออกจากตัวเด็กในทันใดนั้นเด็กก็หายเป็นปกติพี่น้องเรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงสมาชิกคนหนึ่งในคริสตจักรของผมเขาเป็นชาวอเมริกันชื่อโจนเขาเป็นคนไข้ผมด้วยเขาถูกหมอจมูกผ่าตัดและเครื่องมือแทงเข้าไปที่ สมอง แล้วก็เลยกลายเป็นโรคชักมาหลายปีต้องทานยาปรากฏว่าวันหนึ่งเขาไปที่ค่ายที่แคลิฟอร์เนียแล้วผมวางมือให้เขาผีออกจากเขา ตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีโรคชักอีกเลยไม่ต้องกินยาป้องกันการชักอีกเลยพี่น้องครับเห็นไหมพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างหมอทำอะไรไม่ได้ข้อ19ภายหลังสาวกทั้งหลายของพระเยซู มาหาพระองค์เป็นการส่วนตัวทูลถามว่าทำไมพวกข้าพระองค์ขับผีนั้นออกไม่ได้ พระเยซูตอบว่าเพราะท่านมีความเชื่อน้อย หรือหัวใจมันเล็ก หัวใจมันแคบมันตีบ ไม่ใหญ่ไม่มีความเชื่อเยอะๆ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านมีความเชื่อ เท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่งพวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเคลื่อนจาก ที่นี่ไปที่โน่นมันก็จะเคลื่อนไป และสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่าน ก็จะไม่มีเลยว้าวผมชอบคำนี้มากเลยเมื่อวานนี้ผมคุยกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าบอกว่าข้าแต่พระเจ้าผมนี่นะอยากจะดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูผมอยากจะเป็นคนแบบนี้ในยุคนี้คือว่าทุกคำอธิษฐานของผมเนี่ยพระเจ้าจะตอบผม 100% เลยไม่ว่าจะอธิษฐานเผื่อคนอื่นอธิษฐานเผื่อลูกเต้าอธิษฐานเผื่อตนเอง พระเจ้าจะทรงทำการให้ผมเพราะผมมีความเชื่อและผมดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ดำเนินชีวิตเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนผมอยากเป็นคนแบบนั้นนะในยุคนี้นะครับพี่น้องผมยังขอบคุณพระเจ้าและอธิษฐานเผื่อ ลูกเขยให้ได้งานที่ใกล้บ้านผมดูยากมากนะครับพระเจ้าตอบไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี้ลูกเขยผมส่งข้อความมาว่าได้งานแล้วที่เมืองที่พ่อตาอยู่เราจะกลับไปแล้วไปโบสถ์แล้วเราจะสามารถรับใช้พระเจ้าได้โอ้โหผมดีใจที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของผมพี่น้องเห็นไหมครับว่าการที่เรามีความเชื่อนี้สำคัญมาก สรุปนะครับคำสอนนี้คือให้เราขยายใจของเราขยายชีวิตของเราให้กว้างใหญ่ไพศาล ที่เราจะเป็นพระพรแก่คนอื่นและชีวิตของเรานั้นจะเต็มไปด้วยความเชื่อเชื่อมากๆความรักมากๆความเมตตาความอดทนนานสติปัญญา พระคุณความโปรดปรานของพระเจ้า ฤทธิเดชการเจิมของประทานของพระวิญญาณความสามารถทุกอย่างมาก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 และเราจะเป็น ดินแดนที่ยิ่งใหญ่เป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ที่มีคนเข้ามามากมายได้รับพระพรจากชีวิตของเรา เอเฟซัสบทที่4ข้อ23บอกว่าและให้พระวิญญาณของพระเจ้านั้นทำให้จิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ภาษาไทยแปลไม่ถูกนะครับที่จริงในภาษาดั้งเดิมบอกให้พระวิญญาณทำให้จิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยน ชีวิตของพี่น้องขอไฟของพระเจ้าลงมาแตะชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าขยายจิตใจของพี่น้องด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยพระคำของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพวกเราขอขอบพระคุณพระองค์ ที่เราได้เข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้นวันนี้ว่าพระองค์มีแผ่นดินที่กว้างใหญ่ไพศาลเตรียมมาให้กับเรา ขอพระองค์ช่วยพวกเราทุกคนด้วยที่จะไม่ติดอยู่ในหลุมโคลนนั้นในชีวิต แต่เราจะมีความคาดหวังว่า แผ่นดินพันธสัญญาจะเป็นของเรา เรามีขอบฟ้าเขาเขียวที่เราจะก้าวไปข้างหน้าที่สูงกว่าเดิมยิ่งใหญ่กว่าเดิม และพระองค์จะทรงนำเราไปพระองค์จะช่วยให้เรามีชีวิตที่กว้างใหญ่ไพศาลมากขึ้นและเราจะเป็นพระพรแก่ญาติพี่น้องคู่ครองลูกหลานคุณพ่อคุณแม่ ต่อญาติพี่น้องเพื่อนของเราพี่น้องเราในคริสตจักรและคนรอบข้างและคนในโลกนานาชาติขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน ข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอตอนนี้อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้ให้พวกเขานั้นมีความเชื่อสูงขึ้น ขอพระเจ้าขยายใจของพวกเขาขอพระเจ้าเปลี่ยนความคิดของเขาความคิดที่แคบจงออกไปหัวใจที่ขาดความเชื่อจงออกไปแต่เขาจะมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อและความคิดที่กว้างใหญ่ไพศาลขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องหลายคนอาจจะมาจากครอบครัวที่ยากจนและมีปัญหาขอพระเจ้าช่วยเขาด้วยให้เขามีชัยชนะในชีวิตและชีวิตของเขาจะสูงขึ้นสูงขึ้นในนามพระเยซูเจ้าเอเมนเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากครับพระเจ้าอวยพรรักพี่น้องนะครับและหวังว่าเราจะได้พบกันในงานฟื้นฟูหรือในงานค่ายนะครับ โอ้โหภูมิใจพี่น้องมากที่ฟังคำสอนนี้จนจบนะครับพระคัมภีร์พูดในหนังสือสดุดีบทที่119ข้อ32บอกว่าข้าพระองค์กระตือรือร้นที่จะทำตามพระราชบัญชาของพระองค์เพราะพระองค์ทรงทำให้จิตใจของข้าพระองค์เป็นไทยผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นไทยเมื่อพี่น้องเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าและพี่น้องนำคำสอนไปปฏิบัติและพี่น้องจะเป็นผู้ที่เกิดผลมากมายนะครับอยากเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนในชุดนี้ทั้งหมดนะครับตอนอื่นๆและฟังแต่ละเรื่องหลายๆเที่ยวนะครับเลี้ยงวิญญาณของท่านด้วยพระวจนะของพระเจ้าเติบโตในทางของพระเจ้าและนำไปปฏิบัตินะครับ อย่าลืมอธิษฐานเผื่อผมกับจันดาด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง